เซตนี้อยู่ที่ 134.95 ดอลลาร์ อยู่ประมาณ 5,000 นะฮะ มาแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ soho วันเกิดนางนะฮะ วันนี้จะพาไปดู snowpeak Shop ขวัญใจ camper
Hello.
I see เห็นแต่ป้าย นี่ไงถึงแล้ว
Hello. So small. But cute.
นี่ฮะ Snow Peak Shop มาฮะ
Can I walk over to it?
Yeah, go ahead, careful the car. ไปแล้วเจ้าของวันเกิดไปแล้ว โอเคเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะฮะ snowpeak เซตนี้ดูดีนะฮะ โอ้โห เป็นเซตที่ผมหมายมั่นปั้น
Just make sure they're okay with it, that's all.
มือไว้เลยยังต้องถามเมียก่อน อนุมัติไหม It's okay?
It's okay.
Get it? Buy ไหม ซื้อไหม
So that part is 350.
ซื้อไหม
The table is 350.
Yeah.
So you're looking at $1,000
Yes.
easily.
Yeah. ของเขาดีจริงๆนะฮะ โอ้โห ดูดิ ดูทุกอย่างนี่เป็น detail นะฮะ ให้ดูนี่ นี่มือไม้จับนี่ก็ต้องมีนะ มีขายนี่ ไม่ได้วะ ไม่จับแม่งได้วะ อีกฮะกระติกในตำนาน I think the same quality. ชอบไหม ชอบยัง
Yeah.
ชอบซื้อเลย อันนี้นะฮะ ถ้าจากป้ายแล้วประมาณ 500 เหรียญไอ้เหี้ยแพงชิบหาย อ่ะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
Up and down.
Yeah, I like that one too. ขวานก็ต้องมานะฮะ ของที่นี่แม่งแพงทุกอย่าง โคมไฟก็แพง ครบ ตอนนี้ให้เมียเดินดูอยู่นะฮะ ว่าเขาจะเอาอะไร
He has a video.
อยากดูวิดีโอ
Big bag is so ugly.
นี่ อันนี้ดีมากนะฮะ ให้เมียลองนั่ง How was? Yeah, look small, but
It's good for us.
yeah. Today
Oh, they have different colors.
we will get this one.
<laughs>
ติ๊งอ่ะมาเอาไปเลย Happy birthday ไง chopstick. I want this one too.
I do you.
นี่โหนี้เป็นถุงมือในตำนานนะฮะ อยากได้ มีทุกอย่าง ค้อน
That's cool.
โคตร Japan นะฮะ มีเกียร์ด้วย นี่ไงขาย
Just because it's like some of our like more
Sweet.
a lot of like hardcore Snowpeak guys, and they'll like ask for one because they're like, oh, I've had the 450 for like
ไม่เข้าใจเลือกนะฮะตัวนี้ โอ้โห Which one you like?
I went two and two.
You want this one too and this one too?
I think so. I think so.
โอเค ไอ้เหี้ยอันเท่าไหร่วะ
100.
40
Is it too much?
ประมาณ50 52ประมาณ200เหี้ยละงานงอก 200 เหรียญ
Or should just one and one?
really bad, but they do fit on here. Pretty fun.
วันนี้สองตะเกียบ แก้วหนึ่งเซต แล้วก็มีฝา ครอบ
Did you find one?
And the other one is coming here. มาแล้วฮะ
So
The cup.
okay, stacking mug set, silicone lid, two sets of chopsticks, one Shimo tumbler. After tax, it's going to be 303.50.
Birthday.
I'm Jacob.
Jacob?
Jacob.
Choice? Okay, nice to meet you guys. Thanks for helping us today.
Yeah, thanks for coming in. Hope to see
เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้ How about that? Happy birthday to you.
To you. I think it's your birthday, not my birthday.
เรียบร้อยนะฮะวันนี้โดน Snowpeak ไปเรียบร้อย ไม่น่ามาเลยเอาเป็นว่าถ้าใครมาก็มาแวะดูนะ แต่เขาจะย้ายร้านแล้วนะ ไม่มีแล้วนะร้านนี้ ตุลานี้ร้านนี้ก็จะไปอยู่ที่อื่นแล้วฮะเขาจะไปที่ใหญ่กว่า แต่ว่าเขาจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีไปแล้วฮะ วันนี้ Snowpeak Bye.